คุณพ่อค้าแม่ค้าครับ คลิปนี้ตั้งใจทำเพื่อคุณพ่อค้าแม่ค้าเลยนะครับ ใครบ้างครับ ใครที่มีหน้าร้านในแพลตฟอร์มออนไลน์อีคอมเมิร์ซเจ้าดังๆหลายครั้งนะครับก็อดไม่ได้ใช่ไหมครับ ที่ลูกค้าเห็นข้อมูลจากนั้นแล้ว ยังอยากจะทักแชทเข้ามาแชทคุยกับพ่อค้าแม่ค้าต่อใน LINE ถือเป็นช่องทางออนไลน์ที่ทิ้งไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ปัญหาก็คือเวลาที่ลูกค้าทักแชทมาหาเราแล้วเราต้องตอบแบบนี้ก็เกิดงานทำมือสิครับ ต้องนั่งตอบ manual ไล่กันไปทีละคนงานทำมือที่ว่าก็ตั้งแต่อะไรครับ เช็คสต็อกใช่ไหมดูว่ามีสินค้าพอขายไหมพอสรุปยอดได้ปุ๊บก็บอกลูกค้าถึงวิธีการชำระเงินโอนทางนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะ รอเขาส่งสลิปอีกส่งสลิปมาก็ต้องไปเช็คใช่ไหมครับว่าสลิปนั้นจริงปลอมหลังจากนั้นก็คีย์ข้อมูลเข้าสู่ฐานข้อมูลของตัวเองโอ้โหเสียเวลาไหมครับเสียสิครับแถมเสี่ยงด้วยเสี่ยงตกหล่นครับยิ่งคุณลูกค้ายุคนี้เขาซื้อกันตลอดเวลาหลายคนอยากช็อปดึกตี 2อยากจะทักแชทพ่อค้าแม่ค้าโอ้ยคุณพ่อค้าแม่ค้าก็นอนสลบสลายกันไปเรียบร้อยแล้วพอแชทมาไม่ตอบโกรธอีกไปซื้อเจ้าอื่นเลยก็พลาดใช่ไหมครับปิดการขายไม่ได้เสียโอกาสทำมาค้าขายครับเรื่องนี้ถือเป็นความเจ็บปวดที่บริษัท LINE Thailand จะปล่อยผ่านไม่ได้เลยฟังเสียงพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มาเยอะฉะนั้นเกิด MyShop แอปพลิเคชันเพื่อการปิดการขายบน LINE Chat คุณผู้ชมครับเรื่องนี้พ่อค้าแม่ค้าจะใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ได้อย่างไรวันนี้เราแบไต๋ให้ดูครับ นี่คือ MyShop โลโก้เขียวๆนี่เลยครับก็สีเดียวกับ LINE MyShop คือเครื่องมือจัดการระบบร้านค้าแบบครบวงจรจาก LINE นะครับออกแบบมาให้ทำงานได้หลากหลายมากตั้งแต่จัดการสต็อกสินค้าของคุณเองมาจนถึงระบบการรับชำระนะครับจะจาก Rabbit LINE Pay จาก LINE หรือแม้กระทั่งบัตรเครดิตทั่วไปก็ทำได้และก็รวมไปถึงเรื่องการออกออเดอร์ผ่านแชท LINE LINE สร้างระบบนี้มาให้คุณใช้ฟรีเลยฮะไม่คิดตังค์เลยเหรอ ถูกครับ ไม่หักหัวคิวแต่อย่างใด อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสุดยอดมาก ๆ ขอเพียงแต่คุณมี LINE Official Account หรือที่เรียกว่า LINE OA เอาไว้ติดต่อกับลูกค้าก็เท่านั้นเองครับ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับ MyShop เกิดขึ้นแล้วมาประมาณ 1 ปี โดย LINE สร้างระบบนี้ทั้งบน Desktop PC แล้วก็บนมือถือแบบนี้นะครับ แต่ก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่าความสามารถที่เรียกว่าฟีเจอร์เนี่ยไม่เท่ากัน ก็มีการพัฒนาปรับปรุงกันมาเรื่อยจนดีมากๆ จนล่าสุดมาอยู่ในมือผมแล้วครับ นี่คือ MyShop เวอร์ชันล่าสุดบนมือถือนะครับ ที่ทำให้คุณพ่อค้าแม่ค้าสามารถทำงานได้เทียบเท่ากับเดสก์ท็อปเลย แล้วก็ปิดการขายง่ายๆ จากฝ่ามือเราครับ หลายคนจะยังสับสนอยู่นะฮะ ระหว่างแอป MyShop กับ LINE Shopping เอ๊ะ มันตัวเดียวกันไหม คนละตัวกันครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง คือถ้าเป็น LINE Shopping นะครับ จะเป็นบริการที่ฝังอยู่ในแอป LINE เลย คือคนทั่วไปเนี่ยก็จะเข้าถึงใช่ไหมครับ การเข้ามาดูสินค้าบริการต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็คือสินค้าจากมากมายหลายร้านเขาก็ใส่เข้ามา แต่ถ้าคุณเปิดร้านเซตระบบให้เรียบร้อยบน MyShop นะครับ สินค้าของคุณทั้งหมดเนี่ยจะได้สิทธิ์ไปปรากฏอยู่บน LINE Shopping ได้เลยครับ สำหรับวิธีการเปิดร้านกับ MyShop ก็ไม่ยากเลยคุณผู้ชม คุณสามารถทำสิ่งนี้ได้ผ่านทั้งเดสก์ท็อปและก็แอปพลิเคชันบนมือถือที่ชื่อว่า MyShop นี่แหละครับ ซึ่งขั้นแรกก็ต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนครับ พิมพ์ MyShop บน App Store ตอนนี้รองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ พอเปิดแอปมาแล้ว คุณก็เชื่อมต่อ MyShop เข้ากับบัญชี LINE Official Account หรือ LINE OA ของคุณเท่านี้แหละครับ เริ่มขายของได้เลย โอ้ยอะไรจะง่าย จะเปิดร้านคุณก็ต้องสร้างรายการสินค้าครับ คุณสามารถจะเพิ่มสินค้าได้โดยกรอกรายละเอียดสินค้าลงไป เช่น ชื่อสินค้า หมวดหมู่ รหัสสินค้าราคา รูปสินค้า แล้วก็จำนวนคลังสินค้าที่คุณมีอยู่ โดยสามารถจะเพิ่มสินค้าได้สูงสุด 5,000 รายการเลยนะครับ โอ้โห ย้ำอีกที ยังกับเปิดห้าง เอาเป็นว่าข้อมูลที่ผมแนะนำให้คุณใส่แน่ ๆ ก็คือหมวดหมู่สินค้าครับ เพราะว่าจำเป็นต่อการถูกค้นหาครับ ลูกค้าจะค้นหาสินค้าของคุณได้เจอง่ายขึ้นครับ อันนี้ต้องทำขั้นตอนต่อมาคือตั้งค่าช่องทางชำระเงินครับ นี่ก็เป็นจุดเด่นของ MyShop เพราะว่า LINE เนี่ยมีช่องทางรับชำระเงินที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Rabbit LINE Pay การโอนเงินผ่านธนาคาร พร้อมเปย์บัตรเครดิตต่างๆ หรือแม้แต่บริการเก็บเงินปลายทางที่เขาเรียกว่า COD ก็ยังมีทางเลือกไว้ให้ลูกค้าเลย โอ้โห ต่อมาครับให้คุณมาตั้งค่าการจัดส่ง คุณสามารถจะเพิ่มบริการจัดส่งที่เลือกใช้เป็นประจำอยู่แล้วเข้าไปได้ และสามารถจะกำหนดได้ด้วยว่าจะให้เก็บเงินปลายทางหรือไม่ เพราะสำหรับสินค้าบางรายการก็มีค่าจัดส่งที่ไม่แน่นอนนะครับ หรือจะเป็นการคำนวณค่าจัดส่งตามน้ำหนักที่คุณสามารถไประบุเพิ่มได้เมื่อทำรายการผ่านแชทครับ แชทบอกลูกค้าไปเลย ขั้นตอนสุดท้ายตั้งค่าข้อมูลทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ อีเมล ที่อยู่ร้านค้า ทั้งนี้ก็เพื่อจะรับข้อมูลข่าวสาร การแจ้งเตือน รวมถึงความน่าเชื่อถือของร้านค้าคุณ ว่าคุณค้าขายอยู่จริง ๆ นะ มีหลักแหล่งที่ชัดเจน จะได้ตามตัวถูกไง MyShop ผมบอกแล้วว่าเป็นเครื่องมือขึ้นชื่อว่าเป็นเครื่องมือจัดการระบบร้านค้าแบบครบวงจรจาก LINE จะใช้คำว่าครบวงจรได้ก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่หน้าร้านนะครับเขายังมีความพิเศษให้อีก 2 สิ่งด้วยกัน 1 ก็คือการจัดการกับสต็อกสินค้า แล้วก็ 2 คือการจัดการรายการสั่งซื้ออ่ะมาว่ากันเรื่องการจัดการสต็อกสินค้าก่อนคุณผู้ชมดูนี่ครับสินค้าเนี่ยเวลาที่มีการปิดการขายได้แล้วนะครับก็จะมีการตัดสต็อกแบบเรียลไทม์เลย แต่ถ้าคุณอยากจะทำการเพิ่มหรือลดจำนวนของสินค้านะครับเพราะว่าคุณอาจจะขายช่องทางอื่นด้วยเนี่ยคุณก็มาปรับลดได้ด้วยตัวเองเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งครับเขาเรียกว่าเป็นการจัดการรายการสั่งซื้อ ตรงนี้ดีมากเลยครับคุณผู้ชม เพราะว่าเวลาที่คุณเห็นการแสดงผลเนี่ยคุณจะเห็น 2 แบบทั้งแบบ storefront แล้วก็แบบแชทครับซึ่งในส่วนของ storefront นี้เรียกได้ว่าพ่อค้าแม่ค้าอยู่เฉยๆ รอรับเงินอย่างเดียวฮะเพราะไม่ว่าคุณลูกค้าจะเลือกซื้อสินค้าเข้ามาในช่วงเวลาดึกดื่นแค่ไหนก็ตาม พ่อค้าแม่ค้านอนหลับไปเรียบร้อยแล้ว ระบบ Flex Message จะช่วยคุณปิดการขายได้เอง เพราะว่าลูกค้าแค่กดปุ่ม แล้วก็ทำตามขั้นตอน เท่านี้ก็เรียบร้อยเลยครับ และเมื่อคุณตื่นขึ้นมาเอกเอกเอกตรวจสอบการชำระเงินครับ คุณกดยืนยัน ระบบก็ดำเนินการต่อโดยอัตโนมัติ แล้วยิ่งถ้าคุณใส่ MyShop ไว้ใน Rich Menu หรือเมนูแนะนำบน LINE Official Account ของคุณด้วยแล้วนะครับ นี่ยิ่งจะเป็นการเพิ่มโอกาสปิดการขายด้วยเลย โอ้โห ดูสเปรย์แอลกอฮอล์อัลโก้ของแบไต๋เป็นตัวอย่าง นี่เป็นไงฮะ หน้าตาของ Flex Message ดูดีไหมฮะ ดูดีมากเลยคุณผู้ชมนี่ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าของคุณเกิดไม่คุ้นเคยกับ Flex Message หรือยังอยากจะสอบถามเพิ่ม อยากคุยกับคน คุณเองก็ยังสามารถที่จะแชทคุยกับลูกค้าได้เหมือนเดิมครับ แบบวิธีเดียวกันกับ LINE นี่แหละก็คือพิมพ์ตอบกลับไปนะครับเขาก็รับผ่าน LINE เขาก็พูดคุยกันได้ แล้วคุณก็ใช้ระบบ MyShop นี่แหละครับทำการสรุปยอดแล้วก็แจ้งช่องทางการชำระเงินได้ ไม่ต้องมานั่งลำบากคีย์เองครับ <laughs> ทีนี้อย่างที่ผมบอกไปว่า MyShop เวอร์ชัน Desktop กับ MyShop บน Mobile แต่เดิมทำงานด้วยฟีเจอร์ฟังก์ชันไม่เท่ากัน เช่นนะครับ การแจ้งเตือนผ่าน LINE Business ID อันนี้ทำไม่ได้ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการยืนยันการชำระเงิน การแจ้งเลขพัสดุต่างๆเนี่ยต้องไปทำบนเดสก์ท็อปเท่านั้น แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เวอร์ชันล่าสุดนี้ทำได้เหมือนกันแล้ว เท่ากันเด๊ะๆเลย คุณติดตามงานขายได้อย่างเต็มที่ ทีนี้ครับผมยังคงแนะนำนะครับสำหรับครั้งแรกที่คุณจะใส่ข้อมูลสินค้าหรือรายละเอียดของร้านค้าต่างๆ อันนี้ถ้าทำบนเดสก์ท็อปก่อนอันนี้ดี เพราะว่าหน้าจอใหญ่ยังไงก็ดีกว่า แถมที่สำคัญถ้าคุณมีฐานข้อมูลลูกค้าเดิม คุณก็แค่ก๊อปแปะก๊อปวาง อันนี้ง่าย หลังจากนั้นจะไปติดตามการขายก็ทำได้ทั้งเดสก์ท็อปแล้วก็ mobile เลยทีเดียวนะครับทรงพลังทั้งคู่โอ้โหแต่ทีนี้ไหนๆคลิปนี้ผมทำเพื่อแนะนำพ่อค้าแม่ค้าให้ใช้ MyShop กันแล้วนะครับผมก็อยากจะแนะนำในบางจุดกับทีมงาน LINE ด้วย คุณผู้ชมครับดูตรงนี้นะฮะนี่คือภาพสินค้านะครับจะดีแค่ไหนถ้าภาพสินค้าที่เราใส่ไปจะมีวิดีโอคลิปสั้นๆ เพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจการซื้อด้วย เพราะว่าสินค้าบางชนิดจำเป็นต้องมีการสาธิตครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้ามีวิดีโอที่สามารถอัปโหลดขึ้นไปได้ด้วยนะครับ ให้เห็นวิธีการใช้งานให้แกะออกมากดอย่างนี้ก็อาจจะช่วยปิดการขายได้ง่าย จริงอยู่นะว่าจริงๆเราใส่ลิงก์วิดีโอที่เราอัดไว้แล้วได้ ยาวเท่าไหร่ก็ได้ จะไปวางไว้บน YouTube หรือบนสตรีมมิ่งออนไลน์ต่างๆ และเอาลิงก์มาแปะไว้ใน description นี้ แต่อย่าลืมนะครับว่าการพาคนกดลิงก์ก็เหมือนกับการพาคนออกจากร้านนะครับ เพื่อให้เขาไปดูสิ่งอื่นๆ และเขาอาจจะไม่กลับมาอีกเลยก็ได้ เสียโอกาสในการปิดการขายครับ นอกจากความสะดวกสบายที่คุณจะได้จากการจัดการระบบร้านค้าด้วย MyShop นะครับ ผู้ค้า MyShop ทุกคนยังได้รับสิทธิพิเศษจาก LINE โปรโมชั่นต่างๆ สิทธิพิเศษที่ลูกค้า LINE ได้ก็เอามาใช้กับการซื้อสินค้าของคุณได้ เพราะว่า LINE Points คะแนนของผู้ใช้ LINE ใช่ไหมเอามาซื้อสินค้าคุณได้ Rabbit LINE Pay ยังเอามาจ่ายง่ายเลย แถมที่สำคัญกว่านั้นใน LINE Shopping คุณดูสิครับ มีโปรโมชั่นมากมาย จัดกันอยู่อย่างตลอด นี่แหละจะเป็นกุญแจสำคัญเลยของความสำเร็จที่คุณจะเพิ่มยอดขายให้กับการค้าขายใน MyShop ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นให้กับพ่อค้าแม่ค้าทุกคนด้วยที่เพียงคุณเปิดร้านกับ MyShop สำเร็จ แล้วก็มีออเดอร์คือยอดแรก พอมีการสั่งซื้อเกิดขึ้นปั๊บ คุณรับไปเลย 100 Line Points เอาไปใช้แทนเงินสดซื้อของต่อได้อีกนะครับ ซึ่งแบไต๋พร้อมจะบอกสถิตินะครับว่าณขณะนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่นี้ ผู้ใช้ LINE ในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดบนหน้าจอมือถือ นี่จะเป็นโอกาสสำคัญมาก ๆ ในการที่จะเพิ่มยอดขายให้กับการซื้อขายบน MyShop ได้อย่างดีเลยนะครับ ขอบคุณ LINE Thailand นะครับที่ทำสิ่งนี้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์